When you're by my side, all is calm and bright. I just want you in my arms. Snow's falling down, down, down on the window. But it's getting warm, warm, warmer than me. We don't even have to leave. All we need is you and me now. Ooh, let me love you. Girl, I wanna stay forever this way. Yeah, baby. Girl, I wanna stay forever this way. Yeah, baby. Oh yeah. Can we stay in? Can we stay in? อยู่บ้านไหมครับ Can we stay in?
แฟนๆทุกคนฮะขอฟังเสียงหน่อยได้ไหมฮะหนึ่งสองสาม สวัสดีอย่างเป็นทางการวันนี้นุ้ยรับหน้าที่พิธีกรนะครับต้อนรับเข้าสู่งาน Happy คุณ Year Fan Meeting in Bangkok เสียงดีสบายใจสบายใจแล้ววันนี้เสียงดีมากฮะต้องบอกว่างานในครั้งนี้นะครับเป็นงานแฟนมีตติ้งของนิชคุณนะครับที่จัดขึ้นในช่วงปลายปีแบบนี้เพื่อเป็นของขวัญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มีโมเมนต์ดีๆซึ่งกันและกันอยู่ร่วมกันแบบนี้มามีความสุขร่วมกันนะฮะทุกคนครับแต่ขอหนึ่งอย่างวันนี้งานของเรามี keyword ให้ทุกคนด้วยอ่า keyword ของนี้ก็คือถ้าที่พูดว่า happy คุณให้ทุกคนพูดว่า อุ๊ยทำไมรู้ อ๋อเขาเขียนไว้ตลอดอยู่แล้วชื่องานเนาะใช่ไหมฮะ happy คุณ happy คุณ แบบนี้แบบนี้ขอเช็คด้านซ้ายมือของนุ้ยก่อนได้ไหมฮะขอดูหน่อยนะฮะทั้งแถบเลยนะฮะโอเคไหมครับ happy คุณ โอเคขอด้านขวาครับของนุ้ยฮะ happy คุณ ตรงกลางได้ไหมฮะ happy คุณ เสียงดีหมดเลยทราบว่าวันนี้มี inter fan ด้วยฝากแฟนๆชาวไทยดูแลหน่อยนะครับดูแลด้วยนะครับแปลให้เขาด้วยนะฮะไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับ ซึ่งพี่ๆที่นั่งอยู่ก็บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะช่วยยังไงโอเคตอนนี้รู้แล้วว่าทั้งหอนี้เสียงดีหมดเลยขอเสียงดังๆพร้อมกันเพื่อเรียกนิชคุณดีไหมฮะ ดีไหมครับ ถ้าดีฮะสามครั้งฮะ happy คุณ happy คุณ happy คุณ พบกับนิชคุณหอนเวชกุลครับ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
เชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
อย่างเป็นทางการฮะ
แดงมากเลยครับวันนี้
ก็คอนเซ็ปต์ที่คุณตั้งไง ใช่ไหม
แต่เกินไปนิดนึงนะ
Dress code ของนิชคุณในครั้งนี้
ใช่ใช่ เชิญนั่งก่อน
อ่ะเชิญอูเชิญนั่งครับนิชคุณฮะ Dress code ที่นิชคุณให้ในครั้งนี้คือสี
ครับ ครับ แดงครับ
แดงซึ่งวันนี้นึกว่ามางานตรุษจีน
<laughs>
แล้วเจ้าของคอนเซ็ปต์คือนิชคุณเอง
ใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะ
เพราะว่าเอ่อสีประจำตัวของผมในในวงเนี่ยคือสีแดง
คือสีแดง
ใช่ครับผม
ใช่ที่พี่จะพูดคือ
คือ
คือเหมือนพี่โดนหลอกมานึกออกมา
ว่า
เนี่ยดูพี่แต่งตัวเยอะกว่านิชคุณอีกเนี่ย
ฮะ นี่คือซองอ่างเปานะครับ
เอาอย่างนี้แล้วกันในฐานะที่คุณเป็นเจ้าของคอนเซ็ปต์
ครับผม ครับ
dress code อันนี้สีแดงอันนี้
ครับผมฮะ
อยากจะให้ present ชุดของนิชคุณก่อนได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ดีไหม
ดี
จะ present ธรรมดาก็ไม่ได้
เอาแบบ ออกไม่ได้สิครับงานนี้ต้องต้องเต็มที่ครับ
เต็มที่เนาะ
ใช่ครับผม
เอาเป็น เปลี่ยนพื้นที่แห่งนี้ให้เป็นแคทวอล์กดีไหมฮะ
ได้ครับ
เออโอเคไหมฮะทุกคนให้นิชคุณโชว์ตัวนิดหนึ่ง
อ่ะเริ่มจากตรงกลางก่อนแล้วกัน ตรงกลางมีอะฮะ
ได้ไหม full turn ด้วยแหม สามรอบอีก อืมความต้องการสูง
เขาไม่ <laughs> ไม่ได้ยินคำว่าสามรอบนะ
<laughs> โอเคได้ไหมนิชคุณได้นะ
ได้ครับผม
งั้นเอาเพลงซะหน่อยดีกว่านะฮะนะครับเอาล่ะ Music Start ครับ นี่
Full turn ใช่ไหม full turn
ใครตะโกนสามรอบรอบเดียวก็เซแล้ว <laughs> นี่สองรอบสามรอบนี่ ปรบมือให้กับนิชคุณครับ
ขอบคุณ วันนี้ผมผมมาในคอนเซ็ปต์
เป็นไงฮะ
คนใจดีครับ
นะ
ขอขอมาผมทำให้
จัดให้จัดให้
แต่ไม่ถอดนะฮะ
ดู
ไม่ต้องถอดนะ อันนี้
ดูนิชคุณ present ไปแล้ว
ครับผม
วันนี้แฟนๆก็ทำตามคำขอของนิชคุณก็คือใส่แดงมาเหมือนกัน
ที่เหมือนกันใช่ครับผม ครับผม
ไปดูแฟนๆดีไหมฮะว่าเขาแต่งตัวกันมาเป็นยังไงบ้าง
ดีครับผม
นะฮะ
ไปด้วยครับ
ระหว่างนี้ก็คือเดี๋ยวจะมีกล้องนะฮะจับแฟนๆด้วยใครคิดว่าตัวเองแต่งแดงมาได้แบบว่า แหมแบบเต็มที่บ้าง present ได้เลยนะฮะ
ขอไฟในห้องหน่อยครับผม
ขึ้นไฟหน่อยฮะ
หน้ากระแดงด้วย
เออ <laughs> มีใครจะได้ขึ้นจอบ้างฮะ
หายไปแป๊บนึงนะ
แต่แต่พี่เจอจากไหนรู้ป่ะจากตรงที่ลานจอดรถเขาเดินมาพี่ก็ถามว่าเออทำไมไม่ใส่ชุดแดงมาล่ะวันนี้เขาบอกว่าอ๋อไม่กล้าใส่ค่ะแต่เอาเตรียมมาเปลี่ยนที่นี่
ครับ ฮะ โอ้ คนคนไหนพี่จำได้ไหม
นั่นน่ะสิฮะใครที่
คนไหนเมื่อกี้เจอพี่นุ้ยครับ
ใครเจอนุ้ยแล้วเอาเสื้อมาเปลี่ยนที่นี่ฮะยกมือครับ อยู่ไหนเนี่ย
ปรากฏว่าไม่กล้าเปลี่ยนก็เลยกลับบ้านไปก่อน
นี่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 อยู่นี่เปลี่ยนยังพี่เปลี่ยนยัง
ไหนยืนขึ้นหน่อยครับยืนขึ้นหน่อย
เรียบร้อยยืนหน่อยพี่ยืนหน่อย ยืนหน่อยฮะรบกวนหน่อยเอาเปลี่ยนแล้วเรียบร้อย
โอ้มิกกี้เมาส์ด้วย มีคนไหนอีกครับ
มีใครอีกฮะ present หน่อยฮะ present หน่อย
โอ
นี่
้ ชุดพี่คนนี้ก็ก็น่ารักดีนะฮะ คนเนี่ยพี่แหละฮะน้อง you I'm talking about you yeah
เอ่อด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าอยู่ข้างหน้าฮะกล้องครับอยู่ข้างหน้าครับนี่ยืนหน่อยฮะโชว์ตัว
yeah
หน่อย
Can you stand up a little bit?
เออ
Nice.
ดีฮะดีฮะ มีใครแบบว่าแดงแบบว่า แต่งมาเพื่อ
เอางี้ดีกว่าพี่
ยังไงดี
คนไม่ใส่แดง หาคนไม่ใส่แดงดีกว่า ฟ้องได้เลยนะครับคนไข้เป็นคนข้างๆชี้เลยฮะ ชี้ทันทีเลย
ไม่ใส่แดงแล้วชี้ไม่ว่านะอยากจะถามด้วยว่าทำไมไม่ใส่แดงฮะ อะไรนะฮะ เกิดวันจันทร์ ไม่แดงกาลกินี โถ แม่คุณ ไม่ถูกโฉลกกับสีแดงใส่ไม่ได้
ผมก็เกิดวันศุกร์นะวันศุกร์สีฟ้านี่ใช่ไหมเออ
เออแต่เราถูกโฉลกกับสีแดง
ถูกโฉลก
ได้อยู่แต่เขาเกิดวันจันทร์ไม่ถูกโฉลกสีแดงถ้าใส่สีแดงปุ๊บรถเฉี่ยวเลยใช่ไหมออกจากบ้าน เลยตัดสินใจ เลยตัดสินใจวิ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะใส่มาเลย
เสียอันตรายเสียอันตราย เข้าใจกันเข้าใจกัน
ไม่เป็นไรน่ารักน่ารัก
ไม่เป็นไรครับผมใช่
น่ารักน่ารักฮะก็ถือว่ามาเป็นแบบว่ามา enjoy ร่วมกันก็มีความสุขแล้ว
แค่นั้นก็พอแล้วครับผม
นะครับเอาล่ะกรุบกรุบกริบกริบแซวกันไปแล้วเรียบร้อยเข้าสู่งานของเราอย่างจริงจังดีกว่า
ครับ ฮะ ดีครับ
ดีไหมฮะวันนี้ฮะเราจะมาอัปเดตเรื่องราวของนิชคุณกันกับปีที่ผ่านมาในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับกับช่วงนี้เลยฮะทุกคนครับ keyword ประมวลผลปี สองพันยี่สิบสาม ครับขอเสียงปรบมือฮะ พรุ่งนี้อีกวันเดียว
ใช่วันสุดท้ายแล้ว
ข้ามปีแล้วนะ
ก็จะอีกขวบหนึ่งแล้ว
จะอุ้ยจริงด้วยสะเทือนใจเหมือนกัน เอาไงดีคะเนี่ย คุณไม่ต้องเครียดฮะทุกคนก็ต้องขึ้นอีกหนึ่งปีเหมือนกันนะ
ไม่เครียดไม่เครียดครับ
ทุกคนต้องไปไปอีกหนึ่งปีเหมือนกัน
อย่างที่ผมบอกเมื่อวานพี่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนในฮอลล์นี้ เรียกผมว่าพี่ไม่ได้ เอามาเข้าเลยครับ
มามาฮะเอาล่ะเราจะไปอัปเดตเรื่องราวไม่ใช่อัปเดตสิเขาเรียกว่าไปรู้เรื่องราวประมวลผลสรุปเรื่องราว
ครับผม
สองปี สองพันยี่สิบสาม ของนิชคุณที่ผ่านมาทีละเดือนทีละเดือนไปเลยนะครับโดยที่เดี๋ยวเราจะมี
ใช่ครับ ฮะ ครับผม
keyword ให้ในแต่ละเดือน
ครับ ฮะ
มาเริ่มกันดีกว่าไหมครับ
ดีครับ
พร้อมไหมฮะทุกคน เริ่มที่ January ก่อนเลย
January ไปเลยครับ
มกราคมครับและ keyword ของเดือนมกราคมก็คือ Open ครับ
อ่าฮะ
Golden Disc Award
Golden Disc Award ใช่ครับ คือการนั้นผมไปเป็นไปเป็น เอ็ม ซี ไปไปเป็นพิธีกร
ฮะ
พิธีกรถูกป่ะ เอ็มซี
ใช่ใช่
นายไปเป็น เอ็ม ซี ให้อะไรเงี้ยครับผม
ใช่ ก็ใครได้ไปบ้างใครไปบ้าง ไปหลายคนเลยนะ
ไปหลายคนเลยเหมือนกัน
จริงๆพี่เห็นนิชคุณทำรับบทบาท เอ็ม ซี บ่อยเหมือนกันเนาะ
อยู่บ้างครับผม เพราะว่ายิ่งอย่างไทยเกาหลีอย่างเงี้ยมันจะมีสองพูดต้องพูดสองภาษาเขาก็จะให้ผมจ้างผมไปเป็นพิธีกรใช่
พิธีกร เออ
รับจ็อบไปรับจ็อบ
แล้วชอบไหมฮะสำหรับงานพิธีกร
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมก็ไม่แน่ใจว่าไม่แน่ใจว่าผมทำได้ดีขนาดไหนแต่ก็คือ
ดีไหมฮะ แต่ถ้าให้พูดตรงๆนะงานเอ็ม
ครับ
ซี อ่ะยากอย่าทำเลย เป็นศิลปินดีกว่านี่จะคุณร้องเต้นดีกว่า
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้
ให้คนที่เขาแบบว่า ให้คนที่เขา งานน้อยๆทำดีกว่า
งานน้อยๆงานน้อยๆน้อย
งานนุ้ยๆอย่างเงี้ยทำดีกว่านะนะนะเออแล้วเราจะได้เห็นบทบาท
ๆได้ครับ ได้
เอ็ม ซี กับงานอื่นๆอีกไหมฮะทุกคน
เออ ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมแต่ถ้ามีเข้ามาก็ รับ รับ
รับฮะรับฮะและแฟนๆก็พร้อม
รับ
พร้อมเลยนะฮะ ไปร่วมงานด้วยไปถ่ายรูปให้อ่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยว ทำไมคนอื่นไม่ไม่ตอบกันบ้างมีแต่กลุ่มเนี้ยตอบอยู่แค่กลุ่มเดียว
เขาถึงเลือกนั่งตรงนี้ไงฮะ
อ๋อ
คนอื่นๆเขาอาจจะไม่โอ้มาเสพความสุขแต่แก๊งนี้คือฉันเสพความสุขอย่างเดียวไม่ได้ฉันต้องโต้ตอบกับนิชคุณ
อ่าได้ได้ได้
ได้ได้ช่วยกันมีความสุขฮะ
ได้ครับผม
นั่นคือเดือนมกราที่ผ่านมา
ใช่ครับผม
Golden Disc Award นะคะนะฮะ
ใช่ครับ นะ
ไปดู keyword เดือนต่อไปดีกว่า
ใช่ครับ
กุมภาพันธ์
กุมภา
Open ครับ
อ่า
ยู เอส เอ
ใช่เดือนนี้คือไปไปอเมริกาครับผมมีเพราะว่าตอนนั้นช่วงนั้นมีงาน เป็นงานอีเวนต์ตีกอล์ฟซึ่ง
อ๋อ
งานงานมันคืองาน
คุณรับงาน คุณรับงานหลากหลายรูปแบบเหมือนกันนะเนี่ย
หลากหลายรูปแบบมากครับผมคือเหมือนกับแบบก่อนที่เขาจะเริ่มทัวร์นาเมนต์อย่างเงี้ยก่อนจะเริ่มแข่งขันกันก็จะมีพวก วี ไอ พี พวก Celebrity มาตีคู่กับโปรในในทัวร์นั้นเลยครับผมก็ได้รับเชิญไป
อ่า
ไปตีกอล์ฟ
ไปตีกอล์ฟ
ใช่ครับ
มีใครที่มีใครที่ติดตามผลงานตีกอล์ฟนิชคุณไหมฮะไหนใครบอกที่จะติดตามทุกงาน
ฮาวายครับ
ติดตามไหมฮะงานนั้น ติดตามอยู่อุ้ยเขาติดตามหมดเลย
ใช่
เออ ก็ไปตีที่อเมริกา
ตีครับ ใช่ใช่ครับผมไปตีที่ฮาวายครับผมแล้วก็
เออ
พอตีเสร็จปุ๊บก็ก็ไปพัก อีกสัก อาทิตย์สองอาทิตย์เลยประมาณเนี้ย
อืมอืมอืม
แล้วก็กลับมา
นะครับ ก็เป็นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ใช่ครับ
มีนาคมบ้าง
ได้ครับ
ฮะและ keyword เดือนมีนาคมก็คือ keyword นี้ฮะ Open ครับ
อ่า เกือบจะจำไม่ได้แล้วทำอะไรไป นี่มันเป็นงานเอ่อ from ทู พี เอ็ม to you ที่ที่จัดที่ญี่ปุ่นครับ
อ่า
แล้วก็งานนี้ก็จะมีผมมีจุนเคแล้วมีอูยองที่ที่ขึ้นเวทีด้วยกัน
ครับ
ก็เป็นอะไรที่สนุกสนานมากเลยเพราะว่า ไม่ได้ขึ้นเวทีกับเพื่อนๆ ทู พี เอ็ม มานานแล้ว
อืม
ณจุดนั้นนะฮะก็เลย ซ้อมกันหนักมากสนุกมากมีใครได้ไปบ้างครับ คือมีแต่กลุ่มนี้กลุ่มเดียวใช่ไหมฮะที่ได้ไปไปทุกงานเลยนะฮะ
ไปจริงใช่ไหมพี่ จริงใช่ไหมโอเคงั้นเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ เดี๋ยวจะให้ไมค์ส่งไมค์ให้ให้เล่าให้ฟังตั้งแต่หนึ่งหนึ่งตั้งแต่เริ่มต้นงานจนถึงท้ายงาน จริงใช่ไหม จริง
ใช่เป็นเป็นอะไรที่สนุกมากเลยเพราะว่ามันเหมือนกับ ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่เอ่อคอนเดี่ยวของผมเนี่ยก็คือแทบจะไม่ได้ขึ้นเวทีแบบเต็มรูปแบบอย่างนั้นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็คือเราแต่ละคนก็จะมีสามคนใช่ไหมคุณก็ร้องเพลงของคุณเจ็ดเพลง
แบบนี้เลยอ่า
จูเคก็ร้องเพลงของเขาเจ็ดแปดเพลงอูยองก็ร้องเพลงของเขาเจ็ดแปดเพลงแล้วก็มารวมสามคนรวมตัวกันร้องเพลง ทู พี เอ็ม
อ่า
สักประมาณห้าหกเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นการกลับมารวมตัวกันให้แบบว่าแฟนๆได้หายคิดถึงแล้วตัวเราก็เติมเต็มความรู้สึกของเราด้วย
ใช่ ใช่ครับผมสนุกมาก
นะฮะนะฮะก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเดือน เดือน
มีนา
มีนาคมมกราคมกุมภามีนาเมษาฮะ
เมษาผมต้องนับเหมือนกัน เมเมษาเมษาครับ
เมษาเข้าสู่เดือนสี่แล้วฮะไปดูซิว่านิชคุณมีเรื่องราวอะไรในเดือนสี่เมษาบ้าง Open ครับ
อ้า
ฮอลลีวูดฮอลลีวูดคืออะไรฮะ อุ้ยทำไมกรี๊ดดังขนาดนี้
คือคุณถ่ายหนังที่ฮ่องกงเป็นหนังฮอลลีวูดที่ฮ่องกงเมื่อปี สองพันยี่สิบ
อืมฮะ
ช่วงโควิดพอดีเลยครับก็ปลายปี
ครับ
สองพันยี่สิบ ไปได้ไปถ่ายหนังที่ฮ่องกงแต่เพราะว่าติดโควิดช่วงโควิดเนี่ยเขาเลยยังไม่ได้ปล่อยหนังออกมา คือแล้วมาปล่อยเดือน เมษา
อืม
ปีนี้ครับผม
ฮะ
ซึ่ง <laughs> ดูกันยังฮะ
ดูยัง ชอบฉากไหน
<laughs>
เอางี้ดีกว่าพี่ขออนุญาตถามได้ไหมขออนุญาตถามได้ไหมอาอาถามแทนแฟนๆแฟนๆฝากถามก็แล้วกันเออมันก็เป็นภาพอีกภาพหนึ่งของนิชคุณที่
ได้ครับ ได้ครับ
เรียกว่าปลดล็อก
ใช่
ได้ไหมใช้คำนี้ได้ไหมฮะ
ใใช่
ตัดสินใจนานไหมที่จะรับเล่น
เอ่อ ไม่ไม่นานเท่าไหร่นะครับ ก็คือคุยกับทางเอ่อผู้กำกับแล้วก็ไบรอันมานซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ด้วย คือเป็นพระเอกในในในเรื่องนี้ครับผมเขาก็สนใจ อยากให้ผมไปแสดง ผมก็บอกว่า ผมไปได้เหรอเขาบอกว่า you มาได้เหรอ you มาแสดงได้เหรอบทรับบทอย่างนี้ได้เหรอผมบอกว่า คือชอบท้าทายตัวเองอะครับอย่างอย่างหนังเรื่อง
อืมอืม
Crack ภาพวาดเนี่ยก็คือเป็นเป็นแบบเป็นอีกบทหนึ่งที่ผมไม่เคยเล่นมาก่อน แล้วแบบอยากจะลองท้าท้าทายตัวเองว่าทำได้หรือเปล่า ซึ่งอันนี้อันนี้ก็เป็นอีกบทหนึ่งบทบาทหนึ่งที่ผมอยากจะอยากจะลอง ดู สนุกดีครับ
ชอบใช่ไหมฮะ เก่งมากแฟนๆบอกเก่งมากตบมือให้นิชคุณหน่อยสิฮะทุกคน งั้นขอถามเพิ่มเติมอีกนิดนึง
ได้ครับผม
วันนี้คุณก็รับบทบาทการแสดงหลากหลายเหมือนกันเนาะมีบทบาทไหนที่อยากเล่นไหมและยังไม่ได้ทำ
ครับผม เอ่อ บทอะไรดีครับ ฮะ บทน่ารักเป็นทุกวันอยู่แล้ว
เอ้ย แวมไพร์เมื่อกี้แค่ตะโกนแวมไพร์
อ๋อแบบอ๋อ พวกแวมไพร์พวกคนมีเขาเรียกว่าอะไรพลังพิเศษอะไรเงี้ยน่าสนุกดีซูเปอร์ฮีโร่อะไรอย่างเงี้ยน่าจะสนุกดีเหมือนกัน
เออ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  ดีมาดีมา
ใช่ใช่เอ่อเท่าที่ ยังไม่เคยได้เล่นแอคชั่นเต็มตัว อยากจะลองเล่นแอคชั่นดูเหมือนกัน
เออ
น่าจะสนุกดีอะ
เนาะเนาะก็อาจจะมีโอกาส
ใช่แอคชั่นยิงปืนอะไรอย่างเงี้ย
ได้เห็นกันในอนาคตกับเป็นแอคชั่นบทบาทบู๊ล้างผลาญโดยนิชคุณ
<laughs> บูล้างผลาญ
เรื่องล่าสุดที่พี่ขับรถผ่านเอ่อทางด่วนอะยิงให้เฮี้ยน มีจริงนะมีจริงๆนะพี่ตกใจมากเลยชื่อหนังอะไรว่ายิงให้เฮี้ยน <laughs> เรื่องจริงลองขับไปดูแถวๆนี้พระรามเก้าเนี่ย จริงๆหนังไทยป่ะ
หนังไทยอ่ะ
ไม่ใช่เนาะหนังฝรั่งแล้วก็เขาคงมาปัดดัดแปลงเป็นภาษาไทย
ทำไมเขาเขาเขาทำชื่ออย่างนั้น
มันเล้าใจมาก
เร้าใจมาก
มันเล้าใจมากเอาล่ะผ่านเดือนเมษาไปแล้วเรียบร้อยพฤษภาบ้างเดือนพฤษภานี้ที่คุณมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับชีวิตบ้างโอเพนครับทริป
ครับผม อ๋อ Battle Trip อ่าเป็นเป็นรายการเหมือนกับอ่า พาไปเที่ยวแล้วก็พาไปทานของในใน ในจังหวัดนั้นหรือว่าในประเทศนั้นอะไรเงี้ยครับซึ่งผมมาถ่ายกับอ่าเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อเทโค
อ่า
นะฮะก็ไปไปเมืองกาญครับไปถ่ายที่กาญใช่ก็คือเหมือนกับไปไปแล้วก็ไปร้านอาหารที่ผม
กาญจนบุรี
ไปทานมาตั้งแต่เด็กๆแถวบ้านอะไรเงี้ย
ว้าว
ใช่พาเขาไปทานเอ่อต้มเลือด ใช่ไหมต้มเลือดหมูใช่ครับผมแล้วก็มี
ต้มเลือดหมู
กินกับกินกับก้อย มันกินกับก้อยเหรอฮะหรือว่ากินกับก้อย กินเนาะ กินใช่ไหมครับแม่ กินกับก้อย
ใช่ใช่ไหมฮะ
แล้วแม่ว่าเราเคยเจอก้อยไหมฮะ เรากินกับที่บ้านเราไม่เคยกินกับก้อยใช่เป็นร้านเหมือนเป็นร้านซีฟู้ดแถวบ้านครับผม
อ่า
ใช่ซึ่งกินกับก้อยก็คือเหมือนกับพาไป เพราะว่าผมก็เป็นคนไทย คนเกาหลีส่วนใหญ่มาเมืองไทยก็จะทานร้านอาหารที่คนเกาหลีไปกันบ่อยๆเงี้ยครับ
อ่าอ่า
ซึ่งพอไปเที่ยวกับผมปุ๊บผมก็พาไปร้านที่ คนไทยไปกันคนคนต่างชาติไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่
อืมอืมอืมเพราะส่วนมากต่างชาติเข้ามาเขาอยากจะมา local ของไทยเนาะ
ใช่ใช่แต่คือไปหาไม่ถูกไงครับว่าจะไปไหนดี
อืมอืม
ก็คือถ้ามีเพื่อนเป็นคนในประเทศนั้นอย่างเงี้ยถ้าไปเที่ยวด้วยกันเราก็จะได้ ได้รู้รสชาติของความเป็นคนประเทศนั้นหรือคนจังหวัดนั้นหรือถิ่นนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็จะสนุกกว่าใช่ไหมฮะ
จริงๆอ่า อย่างนี้ที่คุณเองถ้าเที่ยวเป็นคนชอบเที่ยวแบบไหนภูเขาหรือทะเล
เป็นคนชอบทะเลครับผม
อ่าเพราะว่า
ภูเขาแมลงเยอะ
อ่า
ภูเขาแมลงเยอะด้วย
ก็ไม่น่าไปกาญจนบุรี
ร้อนมากเลยพี่ ตอนนั้นร้อนมาก
คือกำลังจะถามว่าร้อนไหมเพราะพี่เป็นคนจังหวัดกาญจนบุรี
ๆอ๋อเหรอครับ
ใช่ก็คือตั้งแต่เติบโตพอใช้ชีวิตเองได้ไม่กลับบ้านอีกเลย
ไม่แล้วผมพวกเรานั่งรถไฟไปกัน
โอ้โห โหดมาก
รถไฟที่ ไม่ใช่ไม่มีไม่มีแอร์ด้วย
โหดมาก
ใช่ นั่งรถไฟไปประมาณเกือบสี่ชั่วโมง
เออ
ถึงใช่
บรรยากาศจริงๆก็คือ
มันร้อนนะ
ร้อนแต่หน้าตาที่ออกทาง
ยิ้มแย้มแจ่มใส เย็นสบายไม่มีแมลง
โอเคนั่นคือช่วงเดือนพฤษภา
ใช่ครับผม
มิถุนาเข้าเดือนหกแล้วนะครับช่วงเดือนมิถุนาเดือนหกนี้นิชคุณมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้าง
มิถุนา
Open ครับ ดับเบิลยู ซี ไอ เอฟ น่าจะย่อมาจากอะไรสักอย่าง
World Cultural Industry Forum ครับผมซึ่งผมไปเป็นเหมือนกับ เออทำเหมือนกับเป็นพิธีกรเหมือนพี่อะครับเพื่อไปสัมภาษณ์
เอาแล้วเหรอ
ไม่หมายถึงที่เกาหลีที่เกาหลี
อ๋อ
สัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษด้วย
อ๋อ
ไม่ไม่แย่งงานพี่ครับ
พี่ทำไม่ได้พี่ทำไม่ได้ภาษาอังกฤษ
เหมือนกับผมก็ไปไปเอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับไปสัมภาษณ์เอ่อท่านที่มีเขาเรียกว่าอะไรมี influ เอ่อมี influence ในในใน เอเชียอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
อืมอืม
ก็เป็นงานที่ค่อนข้าง formal นิดหนึ่ง
แต่ก็เป็นงานใหญ่เป็นเรียกว่าเป็นงานใหญ่เลยที่จัดจัด
ก็ค่อนข้างใหญ่ครับมีมาจากหลายประเทศมากสิงคโปร์อินโดนีเซียมาเลเซียคือแถวอาเซียนเนี่ยครับ
อืมอืม
มาหมดมาเกือบหมดเลยใช่
แต่นอกจากที่เขาเป็น เอ็ม ซี แล้วรู้ใช่ไหมฮะว่าหนึ่งอย่างที่จากข้อมูลก็คือคุณได้รับรางวัล ดับเบิลยู ซี ไอ เอฟ Awards ด้วยปรบมือหน่อยสิครับ เป็นรางวัลที่มอบให้กับคนที่ร่วมแลกเปลี่ยนความร่วมมือระหว่างตะวันออกและตะวันตกใช่ไหมฮะขยายความเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
เอ่ออืม เราคืออยู่ตะวัน ตกใช่ไหมฮะ
ออก
ออก
เราออก เราตะวันออกฮะ
เหมือนกับผมเป็นเป็นคน ที่มาจากตะวันออกเพื่อแล้วก็ไปสร้างชื่อเสียงชื่อชื่อเสียงชื่อชื่อเสียง
ฮะ
ในตะวันตก
ตะวันตก
แล้วก็เหมือนกับแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันอะไรอย่างเงี้ยครับคนทางตะวันตกก็รู้จัก
เออ
วัฒนธรรมของเรามากขึ้น อ่าเหมือนเหมือนกับเป็นประมาณนั้นครับอืมเป็นทูตทูตทางวัฒนธรรม
อืม ก็ถูกต้องแล้วก็ มันเหมาะกับคนที่มีความเป็น
ครับ
worldwide แบบนิชคุณแบบนี้แหละฮะปรบมือให้อีกสักครั้งนะครับเหมาะสมกับรางวัลนี้จริงๆนะฮะยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับผม
ยินดีด้วยฮะ